ปัจจุบันโรคหลอดเลือดสมองจัดเป็นหนึ่งในโรคไม่ติดต่อที่พบได้มากในประเทศไทย โดยพบว่ามีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองราว สามแสน รายต่อปี และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหลังจากผู้ป่วยเหล่านี้ได้รับการรักษาในระยะเฉียบพลัน ผู้ป่วยบางส่วนอาจสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ในขณะเดียวกัน ผู้ป่วยบางส่วนยังคงต้องการฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดอัตราการติดเตียง เพิ่มคุณภาพชีวิตแก่ผู้ป่วย และจากการศึกษาพบว่าการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง สามารถลดความพิการและทุพพลภาพได้อย่างชัดเจน แต่ในประเทศไทยมีผู้ป่วยเพียง หนึ่งในห้าเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงบริการฟื้นฟู ดังนั้นการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยระยะกลาง หรือ Intermediate Care จึงเข้ามามีบทบาทในการฟื้นฟูผู้ป่วยที่มีอาการทางคลินิกหลังผ่านพ้นภาวะวิกฤตและมีอาการคงที่ แต่ยังคงมีความผิดปกติของร่างกายบางส่วนอยู่ และมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตประจำวัน จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ โดยทีมสหวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง จนครบ หก เดือน ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ได้ผลดีที่สุดในการฟื้นฟูของสมองและร่างกาย ที่เรียกว่า หก เดือนทอง หรือ Golden Period
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดลสุขพงษ์นิกรนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปาง โรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปางนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์นะครับ เป็นโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เรามีวิสัยทัศน์นะครับที่จะเป็นต้นแบบด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยระยะกลาง เป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้พิการในภาคเหนือ โดยเฉพาะผู้ป่วยระยะกลางนะครับ ผู้ป่วยระยะกลางความหมายก็คือผู้ป่วยที่พ้นระยะวิกฤตนะครับ แล้วก็อาการคงที่ โดยเฉพาะสามโรคหลักนะครับ เช่นโรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดสมองตีบ ตันหรือแตกก็แล้วแต่ รวมถึงโรคที่บาดเจ็บไขสันหลัง บาดเจ็บที่สมอง กลุ่มนี้นะครับ ถ้าพ้นระยะวิกฤตแล้วเนี่ย แล้วก็อาการคงที่แล้วส่วนใหญ่ก็จะให้กลับไปฟื้นฟูที่บ้านหรือที่ชุมชน ซึ่งโอกาสที่จะกลับมาเหมือนปกติจะค่อนข้างน้อย เผลอๆก็อาจจะมีการพิการเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการรักษาผู้ป่วยระยะกลางความหมายคือการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยนักสหสาขาวิชาชีพที่ครบนะครับ
ทีมสหวิชาชีพด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพประกอบด้วย แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู มีหน้าที่ตรวจ ประเมิน วินิจฉัยโรค ความผิดปกติ ความสามารถ และความพิการ วางแผนการบำบัดรักษาและฟื้นฟู ให้คำแนะนำการรักษาแก่ผู้ป่วยและครอบครัว เภสัชกร มีหน้าที่ดูแลการใช้ยาให้เป็นไปอย่างถูกต้องและเหมาะสม ติดตามผลจากการใช้ยา รวมถึงให้คำแนะนำด้านยาแก่ผู้ป่วย นักกายภาพบำบัดมีหน้าที่ส่งเสริม ป้องกัน บำบัด และฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย ให้แก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ด้านระบบประสาท และความพิการต่างๆ เพื่อให้สามารถกลับสู่สภาวะปกติ หรือใกล้เคียงปกติให้มากที่สุด พยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลฟื้นฟูสภาพ มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วย โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติการพยาบาล เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ให้ได้รับการปรับสภาพทั้งทางร่างกาย จิตใจ สังคม เศรษฐกิจ เพื่อให้กลับคืนสู่สภาพเดิมให้ได้มากที่สุด และสามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามศักยภาพที่เหลืออยู่ นักกิจกรรมบำบัด มีหน้าที่ในการให้บริการแบบครอบคลุม ทางด้านการส่งเสริม ป้องกัน บำบัด และการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการใช้แขนและมือ การฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการกลืน การฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการรับรู้และความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนการฟื้นฟูทักษะในการทำกิจวัตรประจำวัน นักแก้ไขการพูด มีหน้าที่ในการบำบัดรักษา ส่งเสริม ป้องกัน และฟื้นฟูสมรรถภาพ ด้านภาษาและการพูด ความบกพร่องที่เกิดขึ้นกับกระบวนการพูด เช่น การพูดไม่ได้ พูดไม่ชัด เสียงผิดปกติ นักกายอุปกรณ์ มีหน้าที่ผลิตกายอุปกรณ์ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยที่มีความพิการ และมีความจำเป็นต้องใช้กายอุปกรณ์ เพื่อช่วยในการดำรงชีวิต ซึ่งทีมสหวิชาชีพ ด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ จะร่วมวางแผนการรักษาผู้ป่วยร่วมกัน เพื่อสามารถฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยให้ดีที่สุด
เรายินดีให้บริการประชาชนทุกคนในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียง โดยทีมสหสาขาวิชาชีพที่ครบวงจร สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากโรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปางของเรา เรายินดีให้บริการและพร้อมดูแลทุกท่านครับ
เราเชื่อว่าผู้ป่วยระยะกลางในส่วนภูมิภาคจะได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพได้อย่างเต็มที่ และมีประสิทธิภาพจากพวกเรา